นิทานเรื่องเต่าทองกับค้างคาวผู้หลงทาง กาลครั้งหนึ่งในป่ามหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยดอกไม้บานสะพรั่ง และต้นไม้ใหญ่สูงตระหง่าน มีเต่าทองน้อยนามว่าตองตอง อาศัยอยู่ในสวนดอกไม้กลางป่า ตองตองเป็นเต่าทองที่ชอบแสงแดดและกลิ่นหอมของดอกไม้มาก มันใช้ชีวิตอย่างสงบสุข จนกระทั่งคืนหนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยนไป ในคืนที่มืดมิดและลมแรง มีค้างคาวตัวหนึ่งชื่อว่ามืดมัว บินหลงทางเข้ามาในสวนดอกไม้ มืดมัวบินชนเข้ากับกิ่งไม้ และเกือบตกลงมาทับตองตองที่กำลังพักผ่อนอยู่ เฮ้ย ดูทางหน่อยสิ ตองตองร้องขึ้นด้วยความตกใจ ขอโทษที ฉันหลงทางและมองไม่เห็น มันลมแรงด้วย มืดมัวตอบด้วยเสียงเศร้า ถึงแม้ตองตองจะยังไม่พอใจนัก แต่มันสังเกตเห็นว่ามืดมัวดูเหนื่อยและหิว มันจึงตัดสินใจช่วย ถ้าเธอหิว ฉันจะนำน้ำหวานจากดอกไม้ให้เธอกินได้นะ มืดมัวประหลาดใจ น้ำหวาน ฉันไม่เคยลองเลย ฉันกินแต่ผลไม้ในป่าลึก ทั้งสองเริ่มสนทนากันมากขึ้น มืดมัวเล่าเรื่องราวของตัวเองว่า มันพลัดหลงมาจากฝูง เพราะลมพายุแรง ตองตองจึงเสนอความช่วยเหลือ ฉันรู้จักป่านี้ดี ฉันจะช่วยนำทางเธอกลับไปหาเพื่อนๆเอง ระหว่างทางทั้งคู่ต้องเผชิญกับอุปสรรค เช่นงูที่พยายามล่า และลำธารที่เชี่ยวกราก แต่ด้วยความกล้าหาญของตองตองและปีกที่ทรงพลังของมืดมัว ทั้งสองช่วยเหลือกันจนผ่านพ้นอันตรายไปได้ เมื่อถึงป่าลึก มืดมัวได้กลับไปพบฝูงของมันอีกครั้ง มันรู้สึกขอบคุณตองตองอย่างสุดซึ้ง แม้ว่าเราจะแตกต่างกัน แต่เธอคือเพื่อนแท้ของฉันนะ ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้ ไม่เป็นไร ฉันเองก็ได้เรียนรู้ว่า แม้สิ่งที่เราคุ้นเคยจะแตกต่างกัน แต่ความกล้าหาญและความมีน้ำใจ สามารถพาเราผ่านทุกสิ่งได้ ตองตองตอบด้วยรอยยิ้ม ตั้งแต่นั้นมาตองตองและมืดมัวก็กลายเป็นเพื่อนรัก แม้จะมีวิถีชีวิตที่ต่างกัน แต่พวกเขาก็แวะมาหากันเสมอ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวและสนุกสนานด้วยกันในป่ามหัศจรรย์ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความแตกต่างไม่ใช่อุปสรรคของมิตรภาพ แต่กลับเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน